เอาละตอนนี้เลเวล24แล้วอีกเลเวลหนึ่งดูซิว่าจะไปโลก2ยังไงบ้าง อ้าวเดี๋ยวแวะแข่งกันก่อนสักหน่อย เริ่มไป เริ่มแล้วครับเอ้ยโอ้โหแต่ละคนวิ่งกันไวมากตอนนี้เฮ้ยโอ้โหทันไหมเนี่ยไปเร็ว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 ไปเร็วเร็วไวหน่อยเร็วไวหน่อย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 เร็วโอ้โหไปแล้วตอนนี้ โอ้ยเข้ากันหมดแล้วไปปั๊บ ยังไวไม่พอยังไวไม่พอเฮ้ย อีกเร็วเดียวอีกเร็วเดียวอีกเร็วเดียว เดี๋ยวดูซิว่าจะเข้าโลก2ได้ยังไงเอ้ย ชุบไป เอาละ ตรงนั้นไงโลก2ไปยังไงอ่ะ ปึ๊บ โอ้ย25แล้วลองดิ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  เข้าไปดิ ลองเดินทางไปเลยโลก2ไหนเนี่ยเล่นยังไงอ๋อนี่เหรอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวตกเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วมองไม่เห็นข้างล่างเฮ้ยชึบ เฮ้ยโอ้โห โหแล้วบนนั้นไปยังไงอ่ะ เฮ้ยไปไงอ่ะ เฮ้ยโอ้ยไปยังไงเนี่ยเอ้ยไป เดี๋ยวเราตั้งหลักตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าไป เอ้ยไปเอ้ยโอ้โห เฮ้ยไปยังไงอะ ไปยังไงเนี่ยไปอย่างนี้เลยได้ไหมอย่างนี้เลยได้ไหมโอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยเราต้องยังไงอะถึงจะผ่านอะ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชุบอย่างนี้เหรอเฮ้ยโอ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 ้โห ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเลี้ยวเดียวโอ้ย เฮ้ยไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยปึ๊บ ไปโดดโอ้โหยังอีก เอ้ยยังไงถึงจะผ่านเนี้ย ไป ปึ๊บ เฮ้ยเราต้องโดดไปตรงนั้น เออ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยพึบ พึบ โอเคโอเคโอเค โอ้ยเรียบร้อยถึงโลก2แล้วครับ ที่โลก2นี้มีอะไรให้บ้างเนี่ยเราเก็บไปเรื่อยก่อนปึ๊บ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 สวย ถึงแล้วครับโลก2ไปชึบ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 นี่ เดี๋ยวเราเก็บต่อไปฮะไม่รู้ว่าโลก3ต้องยังไงบ้างครับ แต่ว่าเฮ้ยเราเก็บอีกไม่ถึง อันนี้เดี๋ยวเราวิ่งมาจากตรงนี้เลย ไป โอ้ไม่ถึงอีกแล้วอ่ะตอนนี้ มาเราพักเราแบบแข่งอะไรสักหน่อยก็ได้ มาเลย3 2 1ไป ไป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  เร็ว26แล้ว โดดโดดดีมาก ไปเลย ไปเลยเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย เฮ้ยจิ๊บจิ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยสวยงามเก็บต่อฮะโลก2ไปยังมันอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะต่อก่อนต่อ มี rebirth ที่เลเวล50นะเดี๋ยวงั้นเรา เก็บกันไปต่อก่อน อยากได้ 2,000 สเล็กที่จังเลยได้ด้วย27แล้วอ้ออันนี้เหรอ rebirth 2ที เพื่อที่จะไปโลกต่อไปใช่ไหมได้ rebirth ที่เลเวล50ใช่ไหม ได้เลยเอ้ยเอ้ยชุบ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  มันหมดกำลังก่อน โอเค โอเค เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ต่อเพิ่ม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  ครับโลก2นี่ดูเหมือนจะกว้างกว่านิดหน่อยหรือเปล่าเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ตายตายเข้าไปเฮ้ยปึ๊บก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะ ไม่เป็นไร ตายขึ้นไป ตายขึ้นหมุนไปตายขึ้นไปตายขึ้นไปตายขึ้นไปเฮ้ยหมดแรงก่อนอันนี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ได้ไหม มันก็หมดแรงก่อนอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะอัพแล้วฮะตอนนี้ 98% แล้วเดี๋ยวพักมาแข่งกันซะก่อนเดี๋ยวไปเก็บใหม่โอ้ย โอ้ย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 สุดยอดสุดยอด ไปโอ้โห มองไม่ทันไปนู่นแล้ว โอ้โห ตามเขาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหวิ่งจูดเดียวถึงนู่นเลยฮะ จูดเดียวถึงเส้นชัยไปแล้ว ตามไม่ทันจริงๆครับ อ่ะเราก็วิ่ง เท่าที่ได้นี่แหละไปเร็วเข้าเอ้ยปึ๊บปึ๊บโอเค 3,000 โอเค29แล้วโอเคถึงเส้นชัย ฟาร์มต่อดีกว่านะ เดี๋ยวมันทำอะไรได้มั่งเนี่ย เข้าไปตรงนี้ทำอะไรได้มั่งนะ อันนี้ซื้อเหรอ XP 30% อันนี้คืออะไรอ่ะXP ที่บนห่วงบวก3เหรอ อันนี้อ่ะ โอ้อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เราลองเปิดดูไหมล่ะ 4,000โอ้โหเรามี 5,000เอาเปิดทั้งอันนึงอะ หนึ่งอันโอ้ XP เฉยๆโอเคโอเค XP ก็ได้ มีปัญหา มาต่อ ปึ๊บไป ไปไปเก็บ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 ดีวิ่งเร็วไปปึ๊บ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 ไปไปไอ้มันไม่ถึงได้ยังไง มันไม่ถึง เอ้ยมันก็ยังไม่ถึงอีกมันยังไม่ถึงอีก มันยังไม่ถึงอีกเหรอไอ้มันก็ได้ไปแล้วนี่ มาแข่งอีกมา มาเลยมาเลยเอ้ยจุบเฮ้ยจุบมาที่มาที่เฮ้ย เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วมัวแต่เล่นไปเร็วเข้าไป30ไปเร็ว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  วิ่งหยุดดวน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 ปึ๊บที่หนึ่งมาให้ได้ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เอาเส้นชัยแล้วที่หนึ่งเลยไม่มันไม่มีคนแข่งด้วยเราเลยได้ที่หนึ่ง <laughs> เร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้ว เร็วขึ้นแล้ว ดีมาเพิ่ม เพิ่ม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 เฮ้ยชึบจุกอ้าว เฮ้ยไปยังไงต่อเดี๋ยว <laughs> ไปยังไงต่อเนี่ย ไปยังไงต่อเนี่ยอ้าวออกจากเครื่องนี้ ออกไม่ได้เอ้ยออกโอเคออกแล้วไปต่อเร็วเข้าวิ่งให้เร็วกว่านี้ วิ่งให้เร็วกว่านี้ ได้ไหมเนี่ยอย่างนี้โอเค ไป เอาแบบนี้เอาแบบนี้ตอนแข่งเอาแบบนี้นะ ตอนแข่งเอาแบบนี้นะโอเค เก็บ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 30แล้ว30ต้อง50 rebirth ไป เก็บไป อันนี้ มันจะเข้าไปยังไงวะ เฮ้ยหมดแรงก่อนโอ้ยเอ้ยเรียบได้ด้วย31แล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 ไปขึ้นมา มันไม่ทันใจไม่มันเร็วกว่านี้ไอ้มันต้องเร็วกว่านี้ ไปอีก เก็บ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 แข็งแข็งหมดอะ แข็งหมดมีอะไรแข็งหมด มาเลยพร้อมแล้วมา จัดไป หมดเวลาเอ้ยเราคนเดียวเลย เราคนเดียวเลย เราคนเดียวเลยไป ไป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 ฮึบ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 ฮึ ไม่เอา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 เฮ้ย โอเค เก็บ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 31แล้วไปกระโดดไอ้โดดไม่ถึงโดดไม่ทันโอ้โหเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราจะโดดทันไหม เราโดดทันเปล่าเฮ้ย ทันได้ดิได้ อันนี้เราได้ไหมได้ โอเค98แล้ว 98% แล้ว32กับ 98% เดี๋ยวจะอัพแล้ว โอเค ยินดีแล้วเราได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะไม่มีใครแข่งเราแข่งอยู่เราเล่นอยู่คนเดียว เอาละอันนี้ 2,000 กว่าที่เราได้ดี33แล้ว ตอนนี้ ไหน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 มีให้เก็บตรงไหนบ้างเนี่ย มีไหนอีก ไต่ถังได้เลยไต่ถังไปเลยไต่ถังไปเลยโอ้ยไต่ไม่ถึงหมดแรงก่อนตก ไปต่อได้ไม่เป็นไร ไป เก็บตรงนี้เก็บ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  ไปไป ไปอย่างด่วนอย่างด่วน ดีมาก ลองรีฟาร์ม EXP ครับรีฟาร์ม EXP เฮ้ยฮึบโอ้โหไปไหนต่อดีมาก โดดโดดโดด34แล้วไปเลยปุ้ยเอ้ยมันหมดกำลังมันหมดแรงมันหมดแรงวิ่งไปไหนต่อวิ่งไปไหนต่อนี่ไงเจอแล้วเก็บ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 อย่างด่วนอย่างด่วน ให้มันเยอะๆเข้าไว้ ไป ไปมีตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกมีไหนอีกวิ่งเก็บให้หมดทั้งแมป ตรงไหนอีก เก็บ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 ไปดิไปสิ ตีลังกาไต่ถังเอ้าแข่งด้วยไปแข่งก่อน ฮึบ มา โอเค เรียบร้อย มาเลยไป ไปอู้หูยเราจะจัดเลย สวยงามเร็วมากๆ โอเค ฟาร์มต่อไป34แล้ว34แล้วฮึบ เก็บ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  ฮึบฮึบฮึบ โอเค มาต่อ35แล้ว อยาก rebirth แล้วตอนนี้ เก็บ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 ไปอยาก rebirth แล้วตอนนี้ ละเพิ่ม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  อ้าวหมดแรงหมดแรงเอาใหม่ หมดแรงเอาใหม่ก็ได้มา เออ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  เก็บมาเก็บมา วิ่ง เก็บมาเก็บอีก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  มีตรงไหนอีกอะมีตรงไหนอีกไหมเนี่ย มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย มีนี่ไต่ถังไปเก็บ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  หมดแรงซะแล้วไปต่อได้ ต่อได้ เออ เอ้ยอันนี้อะไรห่วง เอาหมดแหละแข่งขันได้เลยไปจัดไป จัดไปอ่ะมา มาหมดเวลากันเข้าร่วมแล้ว เตรียมตัวไปโอ้โห หมุนเร็วมากเร็วมากเร็วมากมาก เร็วมากเร็วมากเอ้ยชุบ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 เอาละ3,000 EP เอาให้ได้ก่อนโอเค สวย เอาละเร็วอัพแล้วตอนนี้เอ้ยอันนู้นก็มีโอ้โหไม่ทันไม่เป็นไรเอา 3,000 นี้ก็ได้ ไป โอเคสวยงามไปต่อถึงโอเค เส้นชัย สวย36แล้วตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเก็บอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะ โอเค37แล้วเดี๋ยวเราพักมือกันก่อนเดี๋ยวมาต่อคราวหน้าดีกว่า